อุ้ยบอกว่าจะเข้ากรงหน้าหักเลยลูก มะลิเข้ากรงหน้าหักเลย ทำไมอ่ะอาการเป็นไงดูต้องได้เวลานอนแล้วลูก น้ำ หน้าหัก <laughs> หน้ายิ่งหักหักอยู่ลูกเอ้ยทำ เข้ากรง โอ้โห เบะสุดๆมาไปเล็กเข้ากรงลูกไปอุ้ย แย่แล้วปากแย่แล้ว แย่แล้วปาก เบะสุดๆทำเบะอู้ปากอุ้ย <laughs> เบะขนาดนี้ไม่ต้องอะไรเลย <laughs> ลี ไปเดี๋ยว เข้ากรงลูก โอ้
ดูครับกดครับ เอาไว้
หน้านี้แบบ
มาเข้ากรงเลยอย่ามาเด้ออย่ามางอน
หัก
ลงเข้ากรง เดี๋ยว มาเดี๋ยวตามมา
ทั้งปากทั้งตาทั้งหน้า อุ้ยเบะ <laughs> มัน ต้องเข้าใจมันเละ ป่ะเร็วเด็กดี เดี๋ยวไอติมมาเร็วไอติมมา